กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับวันนี้ก็อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้วครับผม ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ ดีมากครับดีสำหรับผมมากนะครับผมก็ ที่จริงอันนี้ครับเป็นการอัดเสียงครั้งที่2ของผมนั่นเองนะครับคืออัดอันแรกไปเนี่ยคือรู้สึกว่ามันนานไปแล้วก็ มันจะทำให้ผมต้องใช้เวลาทำ คลิปนี้ค่อนข้างนานแล้วก็อาจจะปล่อยไม่ทันตอนเช้าก็เลย เปลี่ยนจาก อัดอันนั้นน่ะมาอัดอันนี้แทนครับก็ อัดใหม่แล้วกัน <laughs> อัดใหม่ ก็ทำให้ก็มาเป็นอัดอันนี้ซึ่งไออัดอันที่แล้วก็ประมาณ20นาทีได้นะครับซึ่งมันก็จะมี เรื่องราวที่ผมพูดไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าใครอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป ลง ไว้ให้ใน description แล้วกันนะครับก็สามารถไปฟังกันได้ครับผมเข้าไปใน Google Drive เลยนะ ก็สำหรับความรู้สึกนะครับก็ตั้งแต่ เมื่อกี้ผมดูเรื่องเนี้ย Lycoris จบไปประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วใช้ว่า1ชั่วโมงที่แล้วแล้วกันเพราะตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วเนี่ย เพราะว่าผมดูตอนประมาณ 5 ทุ่มเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ดูจบตอนประมาณ 5 ทุ่ม 26นะครับผมก็มี 5 ทุ่มประมาณนั้นนะ 5 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ดูจบ นะ ก็ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย ประทับใจมากครับคือ ผมลุ้นว่าจิซาโตะจะตายหรือเปล่าเพราะผมเคยเห็นข่าวว่า มีผู้กำกับเขายืนยันแล้วว่าเรื่องนี้จะเป็นแนว dark นะครับก็ ผมก็ จิตแบบแนว dark เหรอแปลว่าอาจจะมีคนตายนะครับผมไม่อ่านคอมเมนต์เฮ้ยมีคนตายหรือเปล่าต้องทำใจอะไรกันประมาณนั้นก็แบบโห พอดูตอนสุดท้ายอะอนิเมะที่มันมาตอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็อนิเมะที่จะมา 5 ทุ่มครึ่งในถัดไปเนี่ยผม cancel หมดเลยแล้วก็เก็บไว้เป็นดูตอนเก็บไว้ดูสุดท้ายอะท้ายสุดเลยเพราะว่าเผื่อเกิดอะไรขึ้นกับ Lycoris Recoil ใน EP 13 เนี่ย ผมยังมีอนิเมะอื่นๆที่แบบยังคอยปรับอารมณ์ผมได้ใช่ไหม ก็เก็บไว้ก่อน ทีเนี้ยเราก็มานั่งดูแบบ 5 ทุ่มผมแบบ ตั้งแต่ตอน 2 ทุ่มมาผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมนั่งดู YouTube แล้วก็นั่งรอนั่งอ่านหนังสือนั่งรอจน 5 ทุ่มปุ๊บกดเข้าบิลลี่แล้วก็ดูเลย ปั๊บโอ้โหดูเข้าไปปุ๊บ รีบดูเลย จะเกิดอะไรขึ้นบอกแบบเตรียมใจแล้วอะแบบเราเตรียมใจแบบสุดๆอะ แบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบอกวะ แล้วก็แบบดูไป เฮ้ย อย่านะทาคินะเอ้ยทาคินะไปช่วยเมียเร็วไปช่วยเมีย จิซาโตะกำลังอยู่ในอันตรายเธอต้องไปช่วยนะมันก็ อย่างนั้นแล้วจิซาโตะก็สู้กับมาชิมะ บ้าโอ้โหแบบหนุกมากนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็น่าถามว่า ยังไงก็โห สนุกจริงๆอ่ะมันหนุกมากแล้วก็ ลุ้นมันอาจจะมีภาค2ด้วยนะครับนะ แล้วมัน แต่ก็ความรู้สึกนี้ก็โอเคนะครับที่ทาเคนะยังรอดชีวิตอยู่แล้วก็ คนที่ตายแทนก็เป็น คุณโยชิเนาะโยชิมัตสึที่ตายไปนะครับเพราะว่าโดนคุณมิกะที่เป็นเจ้าของร้านไอ้นั่นเนี่ย โดนฆ่านะครับน่าจะโดนฆ่าแหละถ้าดูกันมานะเพราะมันไม่ได้ให้เห็นจะๆนะครับแล้วก็เอาหัวใจไปแล้วก็ไปให้ทาคินะเอ้ยทาคินะอะไรหรอให้จิซาโตะ ให้จิซาโตะใช้นะครับผมนะ ก็ น่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบ ถ้า ในมุมมองของจิซาโตะเนี่ย ก็น่าจะ dark อยู่พอสมควรนะถ้าไม่มุมมองเนี่ยแบบ โอ้โห ก็ลองคิดดูแล้วกันตื่นมาจิซาโตะตื่นมาเห็นว่าตัวเองผ่าตัดหัวใจอะไรเรียบร้อยแล้ว หนีออกโรงพยาบาลเลยนะ เหมือนแบบ ผมถ้าเป็นมุมมองผมก็คือแบบ คนที่มีหัวใจเนี้ยก็มีคนเดียวถูกปะ เพราะคนเดียวที่มีก็คือคุณโยชิซึ่งเป็นคนที่ช่วยชีวิต จิซาโตะไว้ใน ตอนเด็กๆอะไรประมาณนั้น ก็เป็นคนทำให้จิซาโตะมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะจิซาโตะเนี่ยตอนเด็กๆก็หัวใจไม่แข็งแรงใช่ไหม ก็เลยทำให้แต่เป็นคนมีความสามารถไง แล้วทีเนี้ยเหมือน คุณโยชิเขาอยากจะได้เด็กคนนี้ไปเป็นนักฆ่าแบบต้องการให้เป็นนักฆ่าแบบสมบูรณ์แบบอ่ะ ก็ ช่วยเหลือ นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จิซาโตะก็ไม่อยากจะฆ่าใครเขาอยากจะแบบ ยังไงก็ไม่อยากฆ่าแบบ ยังมีคนที่ พอเราฆ่าไปเนี่ย คนที่ฆ่า คนที่ตายเนี่ยอาจจะแบบมีคนที่รอเขาอยู่รออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นมุมมองของจิซาโตะเนาะคือเราต้องมองมุมมองใน ของจิซาโตะด้วยนะครับมันจะทำให้เรารู้ลึกมากเลยนี่เป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่าผมได้เห็นมุมมองของตัวละครแบบ หลายคนมากๆแบบ เฮ้ย แบบมองมุมนู้นมองมุมเนี้ยถ้าลองจาก Cutie Cloud อะ ไอ้ Lycoris เนี่ยมันแบบ สื่อได้ดีมากเลยนะแต่ ผมรู้สึกว่ามันก็อยู่ในอันดับ4ที่แบบ อันดับ4ของผมอะที่แบบเฮ้ยโอเค คุณอยู่อันดับ4ถือว่าทำได้ดีเพราะ 86 มันก็จะมีมุมมองแตกต่างไป วีวีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ อะไรอะ วีวีแล้วก็อะไรวะ Violet Evergarden ก็ มีมุมมองต่างๆไปมุมมองของแต่ละคนโอ้โห Guilty Crown อีก นี่น่าจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบ เฮ้ยเราได้เห็นมุมมองตัวละคร เราได้เห็นมุมมอง ในหลายๆแบบอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคก็ เรื่องนี้ประทับใจมากนะครับแล้วก็ลุ้นว่าอาจจะมีภาค2ด้วย ก็ ขอให้มีภาค2เพราะมันน่าติดตามนะครับแล้วก็ตอนที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เห็นข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือลือมันเป็นบอกว่าข่าวลือกันว่า เรื่องนี้จะเป็นแนวลึกลับเป็นแนว dark แต่เปลี่ยนแนว dark เป็นแนวสายฮาสายตลกเพื่อให้ คนดูเข้าใจง่ายแล้วทำไม มันจะเพิ่งจะมีข่าวนี้ ก็ไม่รู้เพราะผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ผมเขียนไปว่า Lycoris ข่าว ที่ ผมหาข่าว dark ที่ผมเคยเห็นใน Facebook นะครับจะเป็นเพจหนึ่งเนาะก็ สรุปไม่ใช่ กลายว่า เอ้า อะไรวะเนี่ย แบบเอ้า ไม่ใช่ แนว dark เหรอ เอ้า แล้วไอ้ที่ใจกูหวั่นไปตลอดทั้งซีซั่น คืออะไร คือต้องบอกว่าข่าวที่ผมรู้ว่าเป็นแนว dark เนี่ยคือช่วงต้นๆของอนิเมะที่เพิ่งมาเลยนะคือเป็นช่วง EP 1 EP 2 EP 3เนี่ยประมาณเนี้ย คือรู้แค่เนี้ย ว่าเป็นเอ้ย แนว dark ดูใน Facebook มาแล้วเขาเขียนแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยว่าให้เตรียมใจแบบ อาจจะมีคนตาย ในเรื่องนี้ ก็มีจริงๆแต่ไม่ใช่ตัวละครหลัก คือตัวละคร รองทั้งหมดเลยหรือตัวละครประกอบทั้งหมดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ ว่ามิสโตะยังรอดนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ มอบความสดใสให้กับ ผู้ชมนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆเลยอนิเมะซีรีส์นี้ ก็บอกเลยว่า The best series The best season เนี้ยคือ Lycoris Recoil นะครับผมบอกเลย แล้วซีซั่นหน้าน่าจะ Chainsaw Man นี่น่าจะ เป็นเรื่องนึงที่ผมติดตามแล้วก็ อ่านมังงะมานิดนึงนะครับไม่ได้อ่านทั้งหมดอ่านมานิดนึงแล้วก็น่าติดตามมาก Chainsaw Man นะครับผมเดี๋ยวซีซั่นหน้าเรามาเจอกันนะครับก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วแล้วเราก็จะทำ new Anime นะครับ Anime of the Year ในปี 2022 นะครับในช่วงธันวานะครับผมก็ต้องรอให้ทุกเรื่องเนี่ย มัน ending ก่อนนะครับในช่วงธันวาเนี่ยผมก็จะเริ่ม นั่งทำตั้งแต่ธันวาแหละนะครับบางเรื่องอาจจะไม่จบถึงธันวาอาจจะไปจบตอนมกรานะครับแต่พยายามจะดูให้ครบทุกเรื่องแล้วก็จะพยายามจัด list แล้วก็มาแนะนำกับคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องไหนควรดูมั่งนะครับในซีซั่นในปี 2022 นะครับแล้วก็เรื่องไหนที่ ดูเป็นแนวคือจะมันน่าจะมีประมาณ30สาขาได้นะครับที่ผมจัดมาแล้วก็มีประมาณ 50 กว่าเรื่องที่จะไปแข่งขันกันนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปนั่งทำ คะแนนอีกนะครับ ผมรู้สึกสนุกนะในการทำคะแนนแล้วเรามานั่งจัดอันดับเองนะครับแล้วเราก็มาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาดูว่าเอ้ยมันควรอยู่ระดับนี้ไหมก็คุณผู้ชมอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อาจจะแบบให้นี้สูงกว่าเพราะชอบเรื่องนี้ ให้นี้สูงกว่าเพราะชอบเรื่องนี้ แต่มีบางเรื่องที่ผมก็ยังไม่ได้ดู ผมก็ต้องดูให้จบในซีซั่นในปีนี้ด้วยนะครับ อย่าง Hero Academy อย่าง เรื่องซีรีส์ยาวๆเนี่ยที่ยังมีอีกเยอะนะครับ ที่ในซีซั่นนี้ยังมีนะผมก็ต้องไปดูนะครับ <laughs> นะบางเรื่องก็ไม่ได้ดู ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปดูนะครับผมโอเคตัวนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ part หน้าตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามและมารับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ